พระโอวาทสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตา ในวันที่แผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมาและประเทศไทย และส่งผลกระทบให้หลายๆภาคพื้นที่ ขออนุญาตถ่ายทอดคำพูด ขอบพระคุณผู้เผยแผ่ข้อความต้นฉบับเมื่อวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2568 พิธีกรรม ณ สำนักธรรมเซิ่งเต๋อ ประเทศเนปาล เมตตาธรรมของอาจารย์ผู้เมตตา ขณะประทับทรงแผ่นดินไหวที่เมียนมาในครั้งนี้ เดิมทีประเทศเนปาลก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย เนื่องจากอยู่ในแนวรอยเลื่อนแผ่นดินไหวด้วยกัน แต่เพราะความจริงใจและทุกคนที่เข้าร่วมพิธีกรรม รวมถึงการกราบอ้อนวอนขอพระโพธิสัตว์เต๋อฮุ่ย จึงทำให้ภัยพิบัติครั้งนี้สามารถคลี่คลายไปได้ชั่วคราว ส่วนแผ่นดินไหวในเมียนมานั้น ส่งผลให้ประเทศไทยได้รับผลกระทบอาคารหลายแห่งพังถล่มลงมา เนื่องจากกรรมร่วมของสองประเทศได้สุกงอมแล้ว ปัญหาทางการเมือง การแย่งชิงอำนาจ ความโลภของผู้คนล้วนเป็นเหตุปัจจัยที่ก่อให้เกิดผลกรรม อีกทั้งเหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับขบวนการฉ้อโกงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุ เพราะเป็นความเมตตาของพระโพธิสัตว์เต๋อฮุ่ย จึงกราบวิงวอนต่อสวรรค์ ทำให้ภัยพิบัติครั้งนี้บรรเทาลง อาจารย์ผู้เมตตาได้เน้นย้ำเป็นพิเศษว่า ปีนี้เป็นปีแห่งการชำระกรรมครั้งใหญ่ ทุกคนต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง ดังนั้น ในขณะที่เรายังมีโอกาสสร้างบุญกุศล และทำความดี จงเร่งรีบสร้างบุญสร้างกุศลให้มากขึ้น รวบรวมความคิดดีและสร้างสายสัมพันธ์แห่งคุณธรรม เพื่อเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตนเอง ขอบพระคุณพระเมตตาของฟ้าดิน และบุญบารมีแห่งพระโพธิสัตว์เต๋อฮุ่ยที่คุ้มครองสรรพชีวิต ทำให้เรายังคงมีเวลาและโอกาสในการประกอบคุณงามความดี จงใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อเป็นการตอบแทนคุณแห่งฟ้าดิน และอาจารย์ผู้เมตตา แม้เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งก็ยังดี อยู่ในความสงบแต่ไม่ลืมภัย เมื่อเผชิญภัยก็ต้องหาทางคืนสู่ความสงบ เมตตาโลกนี้ต่างเรียกตนเองว่าเป็นสัตว์ที่มีปัญญาสูงสุด ควรมีสติปัญญาและเรียนรู้จากความทุกข์แห่งภัยพิบัติ3ประการ 8 เพศภัย จึงควรมีจิตใจแห่งความเห็นอกเห็นใจ รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา มีเมตตาต่อกันดังหลักแห่งเมตตาอันยิ่งใหญ่ โดยไม่เลือกที่มาและกรุณาที่จะเชื่อมโยงถึงสรรพชีวิตทั้งมวล แผ่นดินไหวในไทยและเมียนมาในครั้งนี้ ควรเป็นเครื่องเตือนใจให้เราเห็นว่าสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนไม่แน่นอน วันนี้เราอาจมีความสุข แต่พริบตาเดียวชีวิตก็อาจพลิกผันได้ ไม่มีใครสามารถหลีกหนีจากความไม่เที่ยงของชีวิตได้ ชีวิตนั้นมีค่า โลกที่ไร้สงครามยิ่งมีค่ากว่า พวกเราเกิดมาภายใต้ดินเดียวกัน แต่เหตุใดจึงต้องเข่นฆ่ากัน เพราะอำนาจและผลประโยชน์ กฎแห่งฟ้าดินหมุนเวียนช่วงนี้ เหตุและผลย่อมเป็นไปตามธรรม ขอเพียงให้ทุกคนตระหนัก และใช้โอกาสจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ เพื่อปลุกจิตสำนึกแห่งคุณธรรมและมโนธรรม ที่หลับไหลมานานให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ฟ้ามีคุณธรรมแห่งการคุ้มครองชีวิต มนุษย์มีสัญชาตญาณของความรักและความชัง สวรรค์ไม่ลงโทษผู้ที่กลับใจหันมาเดินทางในสายธรรม ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามหลักคุณธรรม ละเว้นความชั่วและมุ่งสู่ความดี เมื่อเราสามารถปกป้องตนเองได้ ย่อมสามารถปกป้องผู้อื่นได้เช่นกัน หวังว่าทุกท่านจะสวดมนต์และอุทิศบุญกุศลทั้งเช้าและเย็น แด่เหล่าดวงวิญญาณที่ต้องสังเวยชีวิตจากภัยพิบัติในแต่ละวัน ขอให้พวกเขาได้รับอานิสงส์จากบุญกุศลนี้ ได้รับพลังแห่งพระพุทธะ จิตสงบ กายสงบ พ้นจากความทุกข์ ประสบสุขนิรันดร์ หลุดพ้นจากวัฏสงสาร และสามารถไปสู่สุคติในแดนพุทธเกษตรได้ สาธุ สาธุ การแด่ฟ้าดิน ปีที่ 114 แห่งสหรัฐจีน ปีอี้ซื่อ วันที่ 19 เดือน 2 ตามปฏิทินจันทรคติยามเฉิน ณ สำนักเสินเซียนกง แสงแห่งสวรรค์ส่องลงมายังแผ่นดิน คลื่นทะเลปั่นป่วน ก้อนเมฆเคลื่อนตัวหนาทึบ หัวใจอันเปี่ยมเมตตาบนแห่งทางแห่งธรรม พระพุทธเสด็จลงมายังศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเอื้อเอ่ยธรรม ข้าคือพระพุทธะแห่งทะเลใต้ รับบัญชาจากพระมารดาแห่งสวรรค์ เสด็จมายังแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ ณ สำนักเสินเซียนกง ถวายบังคมแด่พระมารดาฟ้าดิน ขอไถ่ถามเราผู้มีปัญญา ท่านทั้งหลายยังสบายดีหรือไม่ สถานการณ์โลกกำลังปั่นป่วน ทำให้พระพุทธะเป็นกังวลยิ่งนัก เหล่าเทพเทวาร่ำไห้ ดวงวิญญาณคร่ำครวญถึงความทุกข์ยาก ข้าผู้เมตตาจึงเปิดเผยฟ้าลิขิต เพื่อแจ้งเตือนแก่ผู้มีปัญญาทั้งหลาย มหันตภัยในเดือน 7 อย่ามองข้าม มหันตภัยที่กำลังจะมาถึง บ้านเรือนจะพังทลาย ผู้คนจะได้รับบาดเจ็บ ผู้คนจะไร้ที่พึ่งพิง ต้องเล่ร่อนอย่างทุกข์ทรมาน หายนะในเดือน 9 แผ่นดินไหว พายุรุนแรงจะเกิดขึ้นต่อเนื่อง พายุฝนกระหน่ำ สายฟ้าฟาดรุนแรง ต้นไม้จะหักโค่น บ้านเรือนพังทลาย สัตว์และผู้คนต้องพลัดพราก วิธีป้องกันภัยและเปลี่ยนเคราะห์เป็นโชค หากต้องการลดภัยและหลีกเลี่ยงหายนะ เปลี่ยนเรื่องร้ายให้เป็นเรื่องเล็กๆ เปลี่ยนอันตรายให้กลายเป็นโชคดี ต้องสำนึกผิดในอดีต และสร้างบุญกุศล ทำทานรักษาศีล สะสมบุญกุศลในทางลับ จิตใจต้องเปี่ยมด้วยความเมตตา และความดีงาม ปราศจากความโกรธเกลียด ตั้งปณิธานแห่งความดี และรีบลงมือทำทันที หากทำเพียงครึ่งทาง ย่อมไม่สามารถช่วยตัวเองได้ แนวทางสู่ความรอด การสร้างบุญกุศลแท้จริงต้องเปลี่ยนแปลงนิสัย พลังแห่งคุณธรรมจะปกป้องทั่วแผ่นดิน หนทางเดียวในการช่วยเหลือตนเองและผู้อื่น คือการปฏิบัติตามสามแก้วมณี ขอให้ศึกษาธรรมอย่างลึกซึ้งในพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ ปฏิบัติธรรมด้วยกายและใจอย่างเคร่งครัด เมื่อเราสามารถตั้งตนให้มั่นคงได้ ก็จงช่วยเหลือผู้อื่นไปพร้อมกัน ผู้แสวงหาธรรมต้องก้าวให้เร็วที่สุด หากจะปฏิบัติธรรมอย่ารอช้า พึงสำรวจตนและช่วยให้ผู้อื่นเข้าสู่หนทางแห่งความดี ละทิ้งความชั่ว หันเข้าสู่ความดีเพื่อรับพรมหาธรรมแห่งสวรรค์ ศึกษาและเข้าใจสัจธรรมให้ถ่องแท้ ผู้มีปัญญาที่ปฏิบัติธรรม ย่อมห่างไกลจากภัยพิบัติ ข้ากล่าวคำเหล่านี้ด้วยความห่วงใย ขอให้ทุกท่านจงรับรู้และตระหนักให้ลึกซึ้ง เวลามีจำกัด ข้าจะไม่กล่าวย้ำอีกแล้ว ข้าขอคารวะพระมารดาฟ้าดิน และจากไปยังดินแดนอื่น โปรดจงระลึกถึงคำเตือนนี้และเร่งรีบปฏิบัติให้โดยเร็วครับ ก็ขอบพระคุณครับผม ก็พระโพธิสัตว์เต๋อฮุ่ยเมตตาประทานโอวาทให้กับเวไนย ขอบพระคุณพระโอวาทของพระพุทธทะเลใต้ก็คือพระมหาโพธิสัตว์กวนอิมเมตตา ผู้น้อยขอประทายธรรมสื่อถึงความหมายพระโอวาทของฉบับทั้งสองพระองค์ที่เมตตาต่อเวไนย กราบสำนึกพระคุณตอบแทนพระคุณ คิดดีพูดดีและกระทำดีนำพาผู้คนได้มีโอกาสได้ขอกราบรับพิธีธรรมในอยู่ของยุคพระศรีอริยเมตไตรนะครับผมท่านใดที่มีเพื่อนๆพี่น้องที่มีคนมาชวนนะครับผมไปกราบขอรับพิธีธรรมให้เร่งรีบไปนะครับผมจะได้รับรู้แก้วมณีทั้ง3ประการก็คือ3สิ่ง3วิเศษไม่สามารถเปิดเผยได้เป็นความลับของเบื้องบนนะครับผมวันนี้ก็ขอเป็นตัวแทนในสื่อถึงความหมายของพระโอวาทในเรื่องของแผ่นดินไหวในการครั้งนี้ หากข้าพเจ้าได้สื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใด วิงวอนเราหมู่เมตตา พระ ศาสดาทั้งห้าเมตตา และพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์โปรดเมตตาประทานอภัย บรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ และเทพเจ้าตัวอักษรทุกๆพระองค์โปรดเมตตาประทานอภัย เสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ